สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง จี อาร์ in Love วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อสาวริชชี่ลงโมเมนต์สุดน่ารักคู่หนุ่มก็อตใน TikTok แฟนๆแอบยิ้มตามกับความน่ารักของทั้งคู่แน่นอนค่ะ เป็นโมเมนต์ที่สาวริชชี่แอบถ่ายหนุ่มก็อต และมีโมเมนต์รูปคู่มาให้แฟนๆได้ฟินด้วยค่ะ
Do you know what happened to my heart? What happened to your heart? Well,
สาวริชชี่แอบถ่ายคุณแฟนทุกโมเมนต์น่ารักมากเลยค่ะ
fall in love with you.
และมีโมเมนต์ที่หลายๆคนสงสัยอยู่ว่าที่หนุ่มก็อตไปเชียงใหม่ได้ไปบ้านริชชี่ไหมก็มีคำตอบในคลิปนี้แล้วนะคะ แฟนๆได้เห็นคลิปนี้ฟินไหมล่ะคะและนี่คือเซตภาพคู่วันที่ทั้งคู่ไปนั่งชิงช้าด้วยกันนะคะ โมเมนต์น่ารักแบบนี้แฟนๆชื่นใจมากค่ะอิทธิฤทธิ์หวังว่าทุกคนจะชื่นใจกับคลิปนี้นะคะ และติดตามความรักที่สวยงามของคู่นี้ตลอดไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ